แสดงว่าเอ็งโกหกข้ามาทั้งหมดเลย ที่ลูกเมียเอ็งถูกข้าข่มขืน
ผมว่ามันน่าจะโกหกลุงสามนะ
อืม
ไม่โกหกท่านท่านอย่าทำอะไรข้าเลยท่าน
ข้าไม่ทำเองหรอก
ให้ผมจัดการแทนไหม
ให้เล็กจัดการแทน
ได้ลุงสาม
ใจเย็นนะท่านจะทำอะไรข้าเลย
เพราะมันก็คนธรรมดาเหมือนกัน แต่เอ็งระวังตัวไว้ด้วย
ท่านใจเย็นท่าน
ผมว่าผมจัดการเองดีกว่า
เออใจเย็นดิ
ลุงสาม
เอ็งระวังตัวด้วย
น่าจะไม่ต้องมาเปื้อนไม่ต้องมาเหนื่อยด้วย
ท่านจะทำอะไรข้าเลย
เฮ้ย มึงหักหลังลุงสามเหรอฮะ
ข้าไม่ตัด
เฮ้ยฮะ ฮะ ฮะ หักหลังลุงสามเหรอ
เออเอ็งก็ไม่จะไปทำมันนัก
ฮะ
สั่งสอนมันพอ
เออ หักหลังลุงสามเหรอฮะ ผมรัดคอเลยได้ไหมลุงสาม
เอ็งอย่าเพิ่งทำให้มันตาย เอ็งระวังตัวไว้ด้วย
บอกมาไอ้เสือเมฆอยู่ไหน ฮะ บอกมา ไอ้เสือเมฆอยู่ไหน ไม่รู้ได้ไงมึงทำงานไอ้เสือเมฆไม่ใช่เหรอฮะ ลุงสามไม่ต้องไปส่งสายมันนะ ไอเสือเมฆอยู่ไหน ฮะ ไม่รู้ได้ไงมึงทำงานให้มัน
เออมันหลอกใช้ข้าข้าไม่รู้
พูดมา
ท่านอาจารย์อย่าทำอะไรข้าเลย
ข้าก็ไม่อยากทำเอ็งเท่าไหร่หรอก แต่ข้าปล่อยไว้ไม่ได้จะเป็นหอข้างแค่อีก
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กโอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยได้อยู่กับลุงสามนะครับนี่ ก็วันนี้เราจะไปทำอะไรครับลุงสาม
เราจะไปตามล่ามัน
นี่ครับก็
ไอ้ฤาษีคนนั้น
จะไปตาม ล่าฤาษีนะที่
ข้าเลยชวนเองมาเจ้าแดงมันไม่ว่าง
ใช่ครับทุกคนก็คือไอ้ฤาษีคนนั้นคือหักหลังลุงสามนะก็ลุงสามก็เลยเรียกผมมานะครับวันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางไปหาตัวมันกัน ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางแล้วลุงสามเนาะ
ไปตามข้ามา
ไปครับลุงสาม ก็วันนี้ลุงสามก็ได้เอาอาวุธคู่กายมาด้วยนะ คือมีดของลุงสาม ก็คือมันทำอะไรลุงสามนะครับ
มันหักหลังข้า จะไปขุด
อ๋อ
ศพของไอ้เสือไฟ
อ๋อ ไปขุด
ข้าเลยต้องรีบจัดการมัน
คือมันไปช่วยเสือเมฆใช่ไหมลุงสาม
ใช่
ก็ มันเนี่ย น่าจะ
มัน มันเป็นฤาษีเจ้าเล่ห์
ลุงสามโมโหไหมลุงสาม
ข้าก็โมโหอยู่
บอกแล้ว ถ้าลุงสามเจอมันเนี่ยน่าจะโดนหนักนะ ลุงสามได้ยินข่าวว่ามันมาแถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว มันซ่อนตัวอยู่แถวนี้แหละ
น่าซ่อนตัวอยู่แถวนี้นะ
เอ็งก็จัดการมันได้เหมือนกันเพราะมันก็คนธรรมดา
อ๋อเป็นคนธรรมดาเลยใช่ไหม
ใช่ข้าถอนวิชามไปแล้ว
อ๋อ โอ้โหถ้าเป็นนี้ผมเนี่ยจัดการง่ายเลยดิลุงสาม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมจัดการให้ลุงสามเองวันเนี้ย
เอ็งมีของดีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับลุง เดี๋ยว ลุงสามไม่ต้องออกแรงก็ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่เป็นไรอยู่กับข้าไม่ต้องกลัว
ก็ ฝนเนี่ยตกด้วยนะตอนนี้ แล้วลุงได้ไปจัดการไอ้เสือเมฆไหมลุง
ข้าจ้างไอ้โอมไปแล้วข้าปลุกไอ้โอมขึ้นมา
อ๋อลุงให้โอมไปนะ
ก็ไอ้เสือไฟนี่แหละน้องมัน
แต่มันจะจำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ข้าลบความจำไปหมดแล้ว
อ๋อครับผม คือ มันจำอะไรไม่ได้แล้วนะ ไอโอมเนี่ย จริงๆมันก็เป็นเสือไฟนะแต่มันได้ร่างใหม่นะ คือโดนชุบชีวิต
เหมือนข้าจะเจอแล้ว
เหมือนสัมผัสได้ใช่ไหมลุงสาม
ใช่
เหมือนจะอยู่แถวๆนี้นะ
แถวนี้แหละ
ผมว่ามันอาจจะอยู่แถวนี้แหละลุงสาม สัมผัสได้ละ
เหมือนข้าจะสัมผัสได้ ว่าอยู่บริเวณนี้
อยู่บริเวณนี้แหละนะ ลุงสามสัมผัสได้ละ ก็เป็นอาจารย์ ที่ แดงเนี่ยนับถือมากเลยนะ มันเห็นแก่เงินใช่ไหมลุงสาม
ใช่ข้าอุตส่าห์ชุบเลี้ยงมัน แก่แก่ให้มันสุดท้ายมันหักหลังข้า
มันหักหลังลุงสามนะ
เจ้าฤาษี
เฮ้ย
ข้าเจอแล้ว
ลุงสามเจอละ เฮ้ย มันนั่งอยู่นี่เอง
ทำไมเองจึงหักหลังข้า
ข้าขออาจารย์
เฮ้ย
ไอ้เสือเมฆมันมันหลอกใช้ข้า
อืมที่ข้าได้ยินมาว่า เองต้องการเงิน เลยหักหลังข้า
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่อาจารย์ไอ้เสือเมฆมันหลอกใช้ข้า
อืม
มันบอกไอ้เสือเมฆหลอกใช้มันนะ
ท่านอาจารย์อย่าทำอะไรข้าเลย ไอ้เสือเมฆมันหลอกใช้ข้า
แต่มันให้อะไรกับเองเองถึงทำงานให้มัน
มันหลอกใช้ข้าเฉยๆท่านอาจารย์ ข้าไม่รู้เลย
มึงต้องการเงินไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ท่านมันมันจะทำร้ายข้า
ข้าอุตส่าห์ทุบเลี้ยงมาเองทำกับข้าได้ยังไง
มันจะเอาชีวิตข้า อย่าเลยท่านท่านอย่าทำอะไรข้าเลย
ข้าวปลาข้าก็หายกิน เองไม่สำนึกบุญคุณเลยหรือ
ข้าขอโทษอาจารย์
จะให้ข้าทำยังไงดี เจ้าเล็ก
จัดการเลยไหมลุงสาม
อาจารย์ใจเย็นๆอาจารย์ข้าขอโทษอาจารย์
มันก็คนธรรมดาคนหนึ่ง
เสือเมฆเสือเมฆหลอกใช้ข้า ท่านอาจารย์ใจเย็น
มันบอกว่าเสือเมฆหลอกใช้มันนะ ผมว่ามันเนี่ยเห็นแก่เงิน จากที่มันบอกผมเมื่อวานเนี่ย มันน่าจะเห็นแก่เงินนะ
อืม
เสือเสือเมฆมันหลอกใช้ข้าอาจารย์
เองไม่น่าเลย
ข้าขอโทษอาจารย์ข้าขอโทษ
อยู่กับข้าก็ดีอยู่แล้วข้าไม่ได้เองลำบากเลย มันทำไมเองถึงทำกับข้าแบบนี้
เสือเสือเมฆมันหลอกใช้ข้าอาจารย์
ข้าก็ไม่อยากทำเองเท่าไหร่หรอก เพราะเองก็ไม่มีวิชาอาคมแล้ว
เนี่ย ระวังนะลุงสามไม่รู้ว่ามันจะหักหลังลุงสามอีกหรือเปล่า
ข้าไม่ได้ข้าไม่ได้คิดร้ายกับท่านอาจารย์ ท่านจะทำร้ายข้าเลย ข้าสู้อะไรท่านไม่ได้หรอก
ยกมือไหว้อย่างเดียวเลยอะ
ถ้าข้าปล่อยไป เองจะหักหลังข้าอีก
ไม่แน่นอนท่านข้าข้าไม่หักหลังท่านหรอก ท่านจะทำร้ายข้าเลย
เองเป็นฤาษีเจ้าเล่ห์
ข้าโดนเสือเมฆมันหลอกใช้ ท่านอาจารย์ใจเย็นนะอาจารย์
เสือเมฆมันฆ่าลูกเมียเองไม่ใช่หรือแล้วเองไปรับใช้มันอีกทำไม
ข้าโดนมันหลอกใช้ท่านอาจารย์ มันจะเอาชีวิตข้าท่านอาจารย์
แสดงว่าเองโกหกข้ามาทั้งหมดเลย
อย่าทำอะไรข้าเลย
ที่ลูกเมียเองถูกข้าข่มขืน
ผมว่ามันน่าจะโกหกลุงสามนะ
ข้าไม่ได้โกหกท่านท่านอย่าทำอะไรข้าเลยท่าน
อืม ข้าไม่ทำเองหรอก
ให้ผมจัดการแทนไหม
ให้เล็กจัดการแทน
ได้ลุงสาม
ใจเย็นนะท่านจะทำอะไรข้าเลย
เพราะมันก็คนธรรมดาเหมือนกัน แต่เองระวังตัวไว้ด้วย
ท่านใจเย็นท่าน
ผมว่าผมจัดการเองดีกว่า
เออใจเย็นดิ
ลุงสาม
เอ็งระวังตัวด้วย
น่าจะไม่ต้องมาเปื้อนไม่ต้องมาเหนื่อยด้วย
ท่านจะทำอะไรข้าเลย
เฮ้ย มึงหักหลังลุงสามเหรอฮะ
ข้าไม่ตั้งใจเฮ้ย
ฮะ ฮะ
ท่านช่วยข้าด้วยท่าน
ฮะ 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 หักหลังลุงสามเหรอ
เออเอ็งก็ไม่อย่าไปทำมันนัก
ฮะ
สั่งสอนมันพอ
เออ หักหลังลุงสามเหรอฮะ ผมรัดคอเลยได้ไหมลุงสาม
เอ็งอย่าเพิ่งทำให้มันตาย เอ็งระวังตัวไว้ด้วย
บอกมาไอ้เสือเมฆอยู่ไหน ฮะ บอกมา ไอ้เสือเมฆอยู่ไหน ไม่รู้ได้ไงมึงทำงานไอ้เสือเมฆไม่ใช่เหรอฮะ ลุงสามไม่ต้องไปส่งสายมันนะ ไอ้เสือเมฆอยู่ไหน ฮะ ไม่รู้ได้ไงมึงทำงานให้มัน
เออมันหลอกใช้ข้าข้าไม่รู้
พูดมา
เอ็งไม่น่าเลย เจ้าฤาษี
เฮ้ย เหมือนจะสลบแล้วลุงสาม
ใช่แล้วมันก็คนธรรมดาเหมือนกัน
มันไม่มีของนะ
มันเห็นแก่เงิน
แล้วมันหลอกลุงสามทั้งหมดเลยอะดิถ้าแบบนั้นอะ
ข้าคิดว่าจะใช่ ต้องทำยังไงกับมันดี
ไม่รู้อะลุงสาม ผมมาแล้วแต่ลุงสามเลย เหมือนมันจะ สลบไปนะลุง
ข้าก็สงสารมันอยู่หรอก แต่มันทีมันทำกับข้าเจ็บแสบยิ่งนัก
เลี้ยงไปก็เสียเสียข้าวสุกลุง
อืม เอามันไปขังไว้ดีไหม
ได้นะผมว่าได้นะ
อืม
เอา
รอให้มันฟื้นก่อนคอยพยุงมันไปขัง
ไป ได้ลุง
ข้าจะทำพิธีไม่ให้เห็นตัวมันจะได้ไม่ออกไปไหนได้
ได้แต่ผมเนี่ย ร้อยมันฟื้นเนี่ยจะจับมันไปขังตรงไหนสักที่หนึ่งลุงสาม เดี๋ยว ลุงสามจะได้ ท่อง คาถาด้วยนะ
เดี๋ยวเอามันไปขังไว้ที่ป่าช้า
แล้วไอ้คนมองมันไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
ถาม
ให้ผีหลอกหลอนมันให้บ้าไปเลย
ได้ครับ เฮ้ยตื่น ตื่นไอ้ฤาษี
เอ็งตื่นได้แล้วเอ็งอย่าแกล้งสลบเลย
ตื่นเฮ้ย
ข้ารู้ มันกลัวจะเจ็บตัวมันเลยแกล้งสลบ
อย่าทำอะไรข้าเลย
ผมจับมัดเลยนะ
จับมัดมือเลยมันอันตรายอย่าไว้ใจมัน
อย่าทำอะไรข้าเลย
เดี๋ยวข้าจะถือไอ้นี่ให้
อยู่นิ่ง
ทำอะไรข้าเลย
ลุก
อย่าทำอะไรข้าเลย เอ็งพามันไปเลยเดี๋ยวข้าบอกทางให้
ได้ลง ไป
ลงไปทางด้านล่าง
ขังมันไว้ในป่าช้าใช่ไหมลุงสาม
ใช่แล้วเดี๋ยวข้าจะทำพิธีอีกสักแป๊บหนึ่ง เรียกพวกผีมาหลอกหลอนมัน ให้มันบ้าไปเลย
นั่นแหละคนหักหลังโดยแบบนี้
ข้าก็ไม่อยากจะฆ่ามันเท่าไหร่ เดี๋ยวทำบาปอีก
นี่ ดีนะ ที่ลุงสามสงสารมึงนะ ไม่งั้นกูฆ่ามึงทิ้งนะ ลุงสามสงสารเพราะว่า ลุงสามเคยอยู่กับมันใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ตรงไหนดีลุงสามข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ
ดี
เดี๋ยว ลุงสามจะ ตรงนี้ดีไหมลุงสาม ผมว่าตรงเนี้ยไม่มี
มัดลงไม้เลย
นั่ง
ที่นี่มันป่าช้ามีแต่ศพ
ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่านะครับทุกคน
โอ้ ปล่อยข้าไปเถอะ อาจารย์
เงียบ
ข้าเคยชุบเลี้ยงเองมาแล้ว
มึงหักหลังอาจารย์แล้วมึงคิดว่าอาจารย์จะปล่อยมึงเหรอฮะ
ท่านอาจารย์อย่าทำอะไรข้าเลย
ข้าก็ไม่อยากทำเองเท่าไหร่หรอก แต่ข้าปล่อยไว้ไม่ได้จะเป็นหอข้างแค่อีก
นี่นะ โอเค
เอ็งมาถือเอาไว้เจ้านี่
ได้ครับลุงตาม
เดี๋ยวข้าจะโพกหัวก่อน
นี่นะ ก็จับมันมันไว้ตรงนี้เลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวลุงสามเนี่ย จะทำพิธี ให้มันเนี่ย โดนผี มาเล่นงานมันเองนะ ก็ลุงสามกำลัง ทำพิธีอยู่นะทุกคน ก็
เอ็งได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินครับลุงสาม
นี่แหละพวกผีป่ามันกำลังจะมา
กำลังมาใช่ไหม
ใช่
ผมว่าอยู่ทำไมเสียงดังจัง
มาหลอกหลอนมันเลย
แบบนี้มันคงโดนผีป่ากินหรือเปล่าลุงสาม
ข้าบอกไว้แล้วมันไม่โดนหรอกแต่มันจะโดนหลอกหลอนจนกลายเป็นบ้าแน่นอน
อ๋อครับ นี่ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้มาจากฝั่งนู้นนะลุงสามบอกว่าผีป่ากำลังมา
ท่านท่านอย่าทิ้งข้าไว้
ลุงสามได้เรียกมาแล้วนะ
ท่าน ท่าน
เอ็งทำกับข้าไว้เจ็บแสบ ข้าคงปล่อยไว้ไม่ได้
ท่านจะทำกับข้าแบบนี้ไม่ได้
ข้าต้องเด็ดขาด
ที่ไม่โดนเสียงมันมาแล้ว น่าใกล้มาถึงแล้วนะ
ท่านอย่าทิ้งข้าไว้ที่นี่นะ ท่าน
มันพูดอะไรมันไม่รู้นะ มันขอร้องลุงสามใหญ่เลย
ดีแล้ว
อะไรนะลุงสาม
เดี๋ยวเราจะต้องรีบออกไป
ได้ครับผมว่า
พวกผีกำลังจะมาแล้ว
ออกไปดีกว่าลุงสาม
ท่านอย่าทิ้งข้าไว้ที่นี่ ท่าน
มันไม่อยากโดนแน่เลยมันขอร้องลุงสามใหญ่เลย ไปลุงสามผมว่าไปดีกว่า
ท่านอาจารย์อย่าทิ้งข้าไว้ที่นี่
ไปโดน
ไม่ท่านอาจารย์อย่าทิ้งข้าไว้ที่นี่ท่าน
เดี๋ยวมันก็จะร้องเองมันเจอผี
อ่า ท่าน ท่านไม่ท่านท่านอย่าทิ้งข้าไว้ที่นี่ ท่าน
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยมันโดนเล่นงานแล้วนะ
ท่าน ข้าไว้ที่นี่
มันเจอผีแล้ว
เฮ้ย
มันโดนเล่นงานแล้ว
มาเฮ้ยอ่าท่านอย่าทิ้งข้าไว้ ไม่เฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ย
ไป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 
เฮ้ยอย่าเข้ามานะท่าน ท่าน
มันโดนพวกผีนั่นเล่นงานแล้ว
มันร้องใหญ่เลย โอ้ แสดงว่าลุงสามเนี่ยเรียกผีป่าเข้ามาหามันหมดเลยใช่ไหมครับ
ให้มันหลอกหลอนมัน
อ๋อ โอเคลุงสาม
เดี๋ยวเราต้องออกจากป่านี่ก่อน
อ๋อครับ
ใจจะค่ำแล้วมันอันตราย
แบบนี้มันจะตายไหมลุงสาม
มันไม่ตายหรอกมันแค่เป็นบ้า
อ๋อเป็นบ้า
ข้าไม่อยากทำบาปแม่จะฆ่ามัน
แต่ผมว่าคนแบบนี้ก็สมควรตายนะหักหลังคนที่มีบุญคุณเนี่ย
มันบ้าไปแล้วมันก็ไม่มีฤทธิ์เดชแล้ว เหมือนคนบ้านั่นแหละ
แต่แต่ว่าเสือเมฆเนี่ย น่าจะคุยอะไรกับมันเยอะเลยนะลุงสามมันถึงหักหลังลุงสามได้เนี่ย
มันหน้าเงิน
อ๋อเห็นแก่เงินนะ ถึงว่าหักหลังลุงสามแบบง่ายได้เลย
มันโกหกข้ามาตลอดที่ลูกเมียมันโดน
อ๋อ
ไม่งั้นมันไม่ได้เข้ากับไอ้เสือเมฆแน่นอน วันนี้ข้าขอบใจเองมากเจ้าเล็กที่มาช่วยข้า
ได้ครับลุงสามไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับลุงสาม
อืม
ผมก็จะกลายลุงสามแบบ ลุงสามก็ไม่อยากทำร้ายลูกศิษย์ตัวเองนะ
เอ็งมีของดีติดตัวไว้หรือยัง
อ๋อพอมีอยู่ครับลุงสาม
อืมถ้ามีข้าจะได้ไม่ให้
โอเคครับก็โอเค ผมกับลุงสามก็ขอตัวลาก่อนนะทุกคน